รบายดี่เราเปิดสะกดชวนเราเนาะอ่าวันนี้หลังจากที่ว่าทำมาจากทั้งเหลือเสียโปนเราเลยมือนั่นเนาะอ่ารถค้าลากกันพุทธปะพื้นเนาะเราต่อผลกระโดดลุ่มเพิ่ม้องเลยตกอ่าฟองน้ำอะไรนี่น้องเลยรวมแล้วมันโควิดเนาะบางคนจะพยายามซิกขึ้นไปว่าใช่มันวิบกับโควิดเราเลยเนาะอ่าเดเลยลากดึงขึ้นเราเลย แต่บ้านนี้จะเหตุให้สายกล้องคอยความบุญพี่น mm. ้องเอยเพราะว่าเราลากอะโมมีอันโตุเกาะพี่น้องเนาะข้างหลังมันนี่น right. ้องเลยรถค่ะเลยเขับมาซูดมาเซ็ตพวกเบรกแน่พี่น้องเลยเพราะว่าเวลาเบรกเนี่ยเสียงมันดังอีกอีกนี่น้องเลยแล้วก็มันเครื่องเนาะจะหอบกำนดแล้วพี่น้องเลยผมเปลี่ยนมันเครื่องนี่ก็นักเี่น้องเนาะแต่รอรอเลยเกินมาหลายเติบพี่น้องเลยเนาะเพราะว่า ขอดกำหังมันเป็นอึแล้วนี่จะยังไม่ไ,ไปใส่พี่้องไอปนล่างอ่ิมสารดนรวันวุ้ยเลยขามาสูตพอขามารอบนึงแล้วพ,พี่เอาไอมาบบบบเจอทั้งันอาจาศล่างก็เอารถเขามาเซ็กกันพี่ออ้อาเนะ้เนาะรถเป็นปข้าไปเบิก้กันะนะนโดยนี่นะมันขาดมองนี่สายกล้องนะ เพราะว่าเขาลากมือไะน,นี่ครับพวกนโมมีเกาะมันโมม,นมีตัวเกาะตรงนี้ตัวนี้จะไปซื้อใช่ตัวมันเกาะแต่งใช่นี่ขาดมั้งนเขาเกาะใช่นนิเน้สลิงสลิงมันโมมีหม่องกระดาษนั่นดึงใช่ขาดเลยนี่นีเป็น อันนี้กับมันแบบว่าสลิงมันขาบอโุดนี่แต่มันมาเตกเนาะจนว่าถลอกมันนี่สลิงมันเลยฮะเนยอันอันว่าอันเจ๊อันนี้ใส่หนิอยู่ใส่มีเนาะอันที่ว่าเวลาเขาลากเขาดึงนี่นะตามห่านได้ไอ้มีกินอนกก่อนเนาะ

เครื่องน้ำมันเครื่องยี่ห้อบ่เครื่องน้ำมันหมอหน้าม้นยาหมอน้ำยาหมอน้าตั้งใจซื้อมาบ่นี่นี่อ่าชื่อน้ำมันพาวเวอร์กับน้ำมันเบรกหลายอย่างสามอย่างได้มั้ยมันเบิดหลายล้านอยู่แล้วจะไว้เดี๋ยวว่าเบิร์ตหลายล้านเลยเลยพี่น้องประมาณล้านปลายล้านกว่าพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้นะนะน้ำยาหมอน้ามีโป้หรอบ่ ปอันปอันว่าน้ํามันเครื่องเลยมีโปอยู่บ่มันเครื่องบ่มีครื่ออมีแต่น้ําันเอ้ยมันยาอนดค่อยก็มาต่อสายกล้องแนเเบรกแนมันเครื่องแนแล้วก็ใส่อันน่ะยางแนบแนเพราะว่าไปรอบนั้นมันเียอ๋อเจ้ายังบ่ได้ใว่ายังอยู่เออต้องมาใส่รอบนี้ละสั่งเพิ่นน่ะอๆมานะาเียนบ่นี่ บน,น,นี้ยใ่นีย้ยเน้ยถงนยางหมดน้ผมใส่แต่ยังหมดเต็มอ๋อน,นี่น้เนาะยังไม่ไปใส่อยู่พี่นอ้องเลยบางวันก็ไปมาไปบ้านน้องมวยมาแล้วค่ับบ<อ>่เออข่อยรถมาหน่กับเพื่อนมาพักเที่ยงไปพุ่นเพื่อนก็พักเที่ยงมาหนิมีใบช่องกวาพนนี่น้องเลยตอนนี้ยังไม่ไปใส่อ่าข่อยเข้ามาตอนอสิบโมงไปเนะาะมาหนี้ทั้งไงเราอ่ะลูกค้าลายพี่น้องเลยอย่เเอาแมตเป็นใบมุกใบมุกกว่าเราขนาด้ ลเลยแบบมาสว่วนนี้ก่อนอเนาะเราไปป้าดูหยุกขึ้นได้สิเอาชวนได้ปั่นเนาะเบิร์นมนนี่ไปแล้วนี่อันนี้อันนี้เป็นเปล่งน้ำมันเสียงร้องอยู่เนาะเช็คยังไงจ้ามีเช็คยังไงตอนนี้แหละไอ้ชิเบิร์น,นส <บ S 1> <ะ>่วนมากนั่นนึงช่องมึงบอกอันนี้ได้เอาเอารถไปบุกว่ารอบไหนาอ่ ยังบ่ฮู้เออว่าบาดเบิดรถข่อยนะอ่าไม้มันก็หวงเบิดเนาะแม่นเพราะว่ามันไปล้างม้เ็เลยเนาะล้างมเ็ห้ยคักเลยบ่เป็นังเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะรถเฮามันลุยห่นะมันก็เลยขูดสิเป็นจังดนเนาะเออเปลี่ยนจังนี่แหละเบิ่งสายกล้องอ้าวสายกล้องไอ้ลาดึงมือนั่นเด้ โอ้ของเจ้ามองถอผักหรือบะมี่เนาะฮะมองถอผักนี่เพิ่นเอาออกเนาะไฮอ้าวเต้านี่ยนี่เด้อ๋อบะมี่เต้าเดลอแต่งทอดทอดแต่งเด้วทอแต่งเฉพาะกิ๊กเนาะตัวนี้อะไก็เห็ดนี่มันกินน้ำมันแน่หน่อยนึงมนว่ามันบะหมี่ทอเดิมเลยโล่งดิโล่งหักต่ว่าเหยียบนี่ต่างกันไหมต่างครัแล้วมันบะมี่อันนั้องเหยียบนี่มันจะมันจะชัดกว่ารถปกติปกติเลยสบายดีนไอยเนาะ รถลายได้ไหมนี่มาวมาสร้างเด้ลายจสร้างเน้ลายมยได้องเรีวมือดี่าอ้นี่บไ้ไนี่นะงานกดลายกนแล้วนเือเเป็นมือสองมือเนาะเป็นกับเพสของลูกค้าเมนเมนยิงตามกับ สถานการณ์ตัวเข้าส่งเปลงเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเปลี่ยนนะวันนี้นะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนี่ก็บบอดนบมดได้แต่สปอร์อิซูซูได้ถิ่เนาะทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนาะแต่ว่าแต่ว่าขึ้นซื้อก็ว่าศูนย์อิซูซูซื้อเนาะแต่ว่าเห็ดได้เบิดร์ตมีมันเครื่องกับเซ็คเบร์เบรกถ้าเกิดว่าเบรกบัดขี่มาววันนี้คือบริยิน เป็นยึดไ่ด้รังมื่อนั่นเบรกบันไดนี่จนอายคนให้ก็เอาเกียนคับวอ้ยนเขายนขาดลตัอ่านนี่เบรกอีกอีกนะเป็นกันอนยามนอโอ้ยว่ะว่าบัดจะเบรกบันไดคนจนแนมิึงแมนก็เมื่อนั้นมนปีนภูเขาเนี่ยวันนี้เบรกลไมไหลอีก Yup. Lời lời mà lighter bỏ anh lời mà lái hát pine song hát pine bóng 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 เฮาเฮาเบิ่งเฮากิว่ามันเลยได้นะอยังบ่ได้ได้30,000ส่วนนึง30,000กับ800ตายอ๋อยังยังบ่ทันเลยนี่โอ้ปม3 0 0 0กับ400ป้ายแลเินพอดีอ๋อมันนั่งอยู่2,000ป้ายะนึงโดดเยังเนาะมันได้กตกกระเทือนน่ะ่นกระเทือนจังได๋ก็เปลี่ยนคือเก่าเปลี่ยนอื เนี่นะมแนวเลยเนยเพราะว่ามันบืนนคืออืดๆนะนะมันเหนียวนะบ้ามันเหนียวมันเหนียวเวว่ารถเราใส่งานมันก็เลยเราใงาน้เนาะไปผมอเาต้องเปลี่ยนเพ่อเปลี่ยนเนาเเขาเปลี่ยนได้นี่ยิ่งดีเลยแหละเพราะว่า ตัวน้ำมันนี่ตัวสำคัญเนาะน้ำมันเครื่องนีสำคัญเด้สำคัญเลยคันพามันลอเลื่อนพวกลูกสูบเนาะสูบโอ้ยสามันแห้งไปอะไรคือแบบโอ้โอทลายเน่อยนี่น้ำมันเครื่องเรื่สงเครื่อน้ำน้ำเครือน้ำเคมองเครื่องสำคัญเลยน้ำเครื่องก้นเท่าไรอเนาะ สอกอย่างยังแม่นแทนผ่านน้ําผ่านล้ก็ได้โดยเป็นปัจจัยหลักของสัตแต่ว่าตัวน้ํานี่สิสิโดนกวเนาะน้ําน้ํานี่ใช้จักประมาณออถ้าต้อตํามาจะแพ้ม่นปีนึงเปลี่ยนนึงปีนึงอืแต่ว่าเจ้าใช้งานปกติแต่ว่าพางานว่าทางานตลอดประมาณ40,000กิโลเมตรเปลี่ยนอันอืมยมันเปลี่ยนแท่ปีนึงเปลี่ยนนึงโย อ่าๆวันธรรมดานั่น1 1เปลี่ยนเท่นึงแต่ว่านี้เฮาใช้งานนักเนาะเปลี่ยนเรื่อยบ่ไปทุกมือเอาง่ายนอืเป็นีเดือนบ่ฮอดด้คือบาเฮาบ่ใช้งานเอืมโคตลอดไปไกลเดินทางไกลอ4 500เลยะใชได้ ว่าไดเข้ามานะงยางงางดอาง่อยางมันเฮียเฮียพดพเลยบเฮียขางเดียวแต่ว่าอันนี้ไน่ยมเตสายกล้องสายกล้องเมนดึงนีไมันนี่เด้ไอ่อ๋นี่ได้อกกันแลไป่า้ขานเ้ยอัเ้นเอะไรอันน่ะเฮาว่าสิไปหาเบิ่งอันนันเป็นอยังตกเกาะมาใส่นี่อยู่จักเท่าไหร่นาะ ลายเขาก็เท่านั้นเนาะเขาก็ใส่ไปข้างหน้าหาหันเนาะแมนข้างหลังมันบ่มีคันใส่ใส่อันนี้ว่าพอได้เกาะป๊บแล้วดึงเลยนะสิง่ายกว่าแม่นี่มันว่าหาหมเกาะยากเด้บ่มีเกาะบ่มีต้องแน่ๆต้องแต่งต้องให้เพิ่นจอดใส่เนาะแม่นต้องแต่งใส่ต้องเข้าห้านแบบห้านซ่อมบ่อายเด้นี หั่นตกแต่งนะหั่นตกแต่งเป็นหั่นพวกไอพวกเตียนพวกจอดพวกเสื่อกโอ้เลยมานั่นเนาะเลยคือมาเป็นอะไรกันนะฮะเลยตัวติดย่ากับชีหาเบึงก่อนเก้าหรเจ้าเลยบืนมื่อนหร่ว้าบืนมื่อนั่นยางน้ำนี่กันบินได้เติบ เพราะว่ามันอันเป็นดินนั่น่ะดินอันว่าภูเขาเนี่ยมันแข็งอ่ฉีกไปแล้วเติบแนนมันบืนน่ะมันแตกมันมันกระแทกกันเลยนี่เนาะแนนแตกเราเกลี่ยมันบินไปแล้วเติบบินไปแล้วเติบเรากระด็นเป็นยังมันบืนเนาะแบบบูบืนกับบูข้นเนาะบูบืนบูบูไปเลยเนาะ ที่นะมันยังมันยังกัวแบบโบรายไปนะเ,เนาะเ<ม>นี่ยล่างๆไปเห็นยู้พี่น้องเ<ม>น,นี<ม>น่ยชีคาว<ม>ของนุ่พิ่มกวาดไว้ไว้ดกันได้ของนุ่พิ่มเหมือนกันไป<ม>ไว้ดึงกันเพราะว่ามันเป็นทางแคบแบบมีเต็นป่าเนาะเสื้ออันโตอันน่ะเขาคัดก็ได้เพราะว่า เพราะว่ามันมันบบได้เข่าไปหอดในเนาะมีแต่อยู่ในในนอกที่สุดแล้วเอาซื้อหรือมาอะไรเท่ากับมาคัดมันก็หลบลอยได้เนาะพี่น้องมันมีเวลาหรอคือแบบถ้าถ้าคนแทงรถเนี่ยสิคัดคัดก็คือเก่าไปบุบืนคือเก่าเนาะบือคือเก่าไปอะไรก็ไปเจอพวกไม่พวกยั้นเนาะในอนทานคือเราไปแค่เลยที่น้องเลยแต่ว่ารถอาจารย์น hmm, <interesting S 2> <ối> oh ี hmm. ่ย okay. oh ังไม่ได้ออกเครืองเที่ยวี่น้องเลยยังไม่ได้ใช้ออกงานเลย คุยกันได้ไรเนื้อแบบนีว่าสิกันไปรอบนี้อนอนไดยนอนนอนนอนภูเขาเลยนอนเขาบ่แมนเตรียมการไว้เรือยรอบหนาชิมานี่อ่าบมกเกินซิปลายมือเนอะาะถามว่าเขามีเครื่องคลองลายกับเมนอ่าเอารถขึ้นแบบว่าให้มันมีคลองแบบลายนะ,ะถ้าว่ามีคลองหน่อยเขาก็ไปลัม่มสองคันหรือสามคันเนาะเพื่อเขาทีได้นั่งน้ำกันถ้าว่าเอารถไปนั่นแหละยหนึ่งมากกับน้ำมันเนาะ อ่าแล้วก็ต uh ้องนั่งเป็นมู่กันเพราะขันละซองอย่างหน่อยก็คือให้ได้นั่งขันละซองอ่ากับเรื่องการเดินทางนี่ฮะมันได้มีมู่มีคูเนาะถ้าไปผู้หนึ่งผู้เดียวนี่ก็มันนี่แหละพี่น้องเลยมันเงาเงียบเหาอมันวมูคุยเงียง่ายเวลาเขาเห็ดใช่ทั้งหมดวิศัยคลิปกับทายง่ายนะมีเอาไปสองคนเนาะสองคนต่อคันมันกันยังสิเปลี่ยนกันได้โดยเปลี่ยนกันยังไงคือวันนี้ มักไปสองคนน้องเนาะมันจังไปสองคนดีแล้วสะดวกสบายเนยน้องร่างอัดฉีดมาอ่ะกันแล้วโดยใส่น้ำมันเครื่องเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนเลยคิดได้เอยว่ามันเลยเหรอได้เคยบิ่งเปลี่ยนจากน้ำมันเครื่องเราจะรับเบิรงเงินกล้องกระเบกแมนไปเบกนะบอหน้าเบิดเนาะ แต่ว่ากระซิ้หายเป็นเบิ่งเลยยินข้นเข่ามันความมันดังอีกอีกย้เข่าถึงหน้องไม่แย่แบบว่าชีได้เปลี่ยนได้นี่ยางนี่จช็คชได้เปลี่ยนบอกคุณน้องฟังเบิ่งเปลี่ยนเนาะให้แล้วหรือเปล่าขเจ้าน่ะเป็นหลวงไปเข้าก่อนไปกระเพยอยู่ก่อนก้ามาบัดหลวงเต็มบัดเนี่เอาละมันเก่าออก แดงเองเป้งเนี่ยนะบัานของใหม่มันคำว่ามันเก่านี่มันสีดำแม่นบอกดำมันสีแดงเครื่องเครื่องเจ้านี่ยังบ่มีขี่ตมเลยเนาะยังมันใหม่กิี๊ดเลยนี่ใหม่มันใหม่พอแล้วเนาะโอ้ใหม่พูดได้เนี่ยไปลุยนะเนาะเมืองแราคนั้นมีแต่ขี่ตมปะเน่ะลุยคักได้ลุยช่วงหน้าพูนนี่มันเต้นเนาะเต้นเนี่ยมันเข่าภายในเท้าชิล่างเครื่องนี้ Han up chi phân sệt mèo mong lạy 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 เลยเพราะว่าจากล่างทำความสะอาดพวกนี่มันนี่นะแต่มันไม่คือของมูนี่นะมาดูดูฝนนะมาดดูฝนนะดูนลก็ล่างระยงเขาเป็นครูหนึ่งเลยนะกลุ่มก่อนเบื้องหลังมันมันคนหยาดเป็นแปรนะมันแปรบ่โดยโดยโดยใส่ใส่ใช้ได้ก็ได้มันจังเนยห้องเลยเพราะว่าเวลาเรนเนี่ยมันดังเต๊กเต๊กเต๊กนะเวลาเขาอันใส่นักเนาะ có của có mang almond dick thăm dick day hang long đấy young say vandy you meet a young mang và sang anh hanger i want to pick this song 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 เจ้าโบได้เอาเมกมันใสเลยลองปีองจ้าเลยเาเปลี่ยนออกเลยสิบแปดเนาะสิบแปดดยูหนาาแล่ยแต่ว่าโอ้หนาฝนนี้อันมันให่หน่นึงน่กันดิ้วดิวได้น่ะอ่าแค่ฝนตกน้อยเดียว อันนี้นะเงินเลยวานบุมีตัวเจาะบทตัวเกาะได้เลยนี่เป็นโตที่ว่าเมนขี้นิ่มเบ็ขี้นิ่มบุบุมีจะเทือนเนาะมีจะเทือนอัดีแลนด์ท้ายนี่ทิ้งทักมวลมวลเงินทิ้งักนกเป็นยังไงพี่พี่น่ะยาหิเัาใส่ตั้มกำหนดปีมันก็ประมาณที่สองพันเจ็สี่หนึ่งเบ็ดเลยอืมกับเบิ้งสองอย่างนะเพื่อว่า บื้องตันตัวเราลองยางกับปีมันนี่ตัวเจ้าค่อายเป็นปีเลยลองยางยังร้ายก็บยางปีเบิ่์ตเหมือนกันคืออะอัญอยุอายุ่ันเนาะอายุการใช้งานคือคืออย่างตัวนี้เนี่ยตัวของเราเนี่ยมันเบิร์เบิร์เบิร์ปีได้ใช่ไหมนี่นะใส่อะไรพี่น้องเลยอันนี้เบิ่งมวงไหนไอปีมันน่ะเขาสามบ่เบิร์ตอะไรนีบ่ เออแม่นแหละปี23แม่นเบิด so ปีนี้บ uh. ่ครับบ uh. ่แต่เป็นปีผลิตเปอย่างเจ้าย่งีผลิตอ๋อแต่มันที่อัน่ะอาทิตย์ที่25ของมันปี2023อืมอ่ายังยังใช้ได้แหละปีมันยังสูงอืมอบ่ด้ได้ได้เลยหาหาก็ซื้อเนาะอหาก็ซื้อเนาะ xin chuồng nạp bột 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 nạp cắn nạp bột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  nạp วิลาขึ้นนะว่าภูเขาหนาเบิดขึ้นสิบุอยางเห็นว่าทาง<อ>มันสูงหนวมาเตยฮะทีทู้ร่างหนึ่งเมนขึ้นภูเขาเมื่อน่ะเดี๋ยวเอ้าเ <c oughs> อ้าพี่น้องไงเนาอาจารย์เพป็นการถมาเช็คมาบุญกับอารอมณ์ขม่าเห็ดนี่แหละพี่น้องไงทั้งกล้องแล้วก็เซ็คเบรกเป็นน้ำมันเครื่องเลยเนาะแล้วก็ใส อย่างห้องเนบมันเพี้ยเราเลยเราไม่ได้เลยนะมัน,น,นแล้วกะ็เดี๋ยวว่าบุญจะไปหาทามงไอต,ตัวเกาะลากเพื่นอนเราเนาะเดี๋ยวอ่าเอาไว้มีโอกาสเพื่อนเน่ยเขาห้ามเพื่อนพอเวลาเขาลากดึงกันมันบ่มีหม่องลากข้างหน้านีพี่น้องมันกะหะเนาะจนว่าบายเบ็ดอะไรเห็นสายไฟมันขาดพี่น้องเลยเนาะโดยอ่ะฉัหรับที่นี่ว่าจะขอลาไปก่อนพี่น้องเลยจัดกี่เดี๋ยวตัดมุมเนาะ ตอนนี้ครับสามโมงปลายว้าวายถวงเกินเวลาอลยสำหรับนี่ไปก่อน,ไป,นไป่น้งเลยสบายดีดกับวัชกูทุกคนเนาะ